รถเกี่ยวเกษตรพัฒนาไอ้หนุ่มไวไฟครับผม ตัวนี้อุ้ม2 ตัน 5ครับ ตัวเดิน10เพลาใหญ่ครับเครื่อง220แรงนะครับที่สุนะครับผม นี่พร้อมใช้งานครับผม ตอนนี้เอามา ลงล้างตู้ครับ ก่อนที่จะล้างจอดนะครับ คุณไปเกี่ยวข้าวกลับมาจากศรีสะเกษนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เช็คพร้อมใช้งานครับ ต่อไปพร้อมลุยได้เลยราคา 395,000 บาทครับผม 395,000 บาทเอาไป เติมน้ำมันลงเกี่ยวได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ครับเช็คพร้อมใช้งานเรียบร้อยครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 395,000 บาทครับผมเกษตรพัฒนาไอ้หนุ่มไวไฟครับ อุ้ม2 ตัน 5นะครับ เครื่องอีซู210 220ครับเทอร์โบนะครับ รถทำงานคล่องตัวเลยครับคันนี้ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยครับ พี่น้องท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาโดยด่วนเลยครับ 395,000 บาทครับพร้อมใช้งานเลย สนใจโทรเลยครับ 0803839789 ครับทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ร้านทีเอแทรกเตอร์การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงที่ลำปลายมาศคูเมืองครับผม ห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำพุเรียบร้อยนะครับผม เป็นท่อแทงน้ำพุเรียบร้อยครับ เกี่ยวดันคอสปริงครับ ตู้เบาครับผมตัวนี้ สนใจโทรเลยครับ 0803839789 ครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม การใช้งานคล่องตัวเลยครับตัวนี้ สนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้ครับ 0803839789 ครับ ราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตร เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม สำหรับคันนี้ก็ รถเกี่ยว นวดข้าวเกษตรพัฒนาครับไอ้หนุ่มไวไฟครับผม ใครหารถไปไว้ใช้งานไปไว้รับจ้างอยู่ด่วนเลยครับ ราคานี้ 395,000 บาท รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดครับ ยังไงก็ ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับผมหรือว่าจะมาดูรถตัวจริงมาทดสอบระบบได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับผมห่างตัวอำเภอประมาณ 6 กิโลเมตรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ